สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องนะคะ เมนูบ้านๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ลาบกุ้งใส่บักกอกนะคะพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่นี่ค่ะพี่น้องนะคะ ผักก็จะมีต้นหอมกับหัวหอมแค่นั้นค่ะ บักกอกนะคะพี่น้องนะคะ ลาบนะคะ ยายสิเฮ็ดเป็นแบบว่าตำเอาเลยนะคะพี่น้อง สิบ่หั่นบ่ซอยนะคะ เพราะว่ากุ้งบ่หลายนะคะ ถ้าหั่นหรือซอยค่ะพี่น้อง มันก็จะบ่คู่กันกินนะคะ เอาเว้าง่ายๆ ซะค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ ตำให้ละเอียดแหน่นิดนึงค่ะ กุ้งฝอยบ่มีนะคะพี่น้อง ก็เลยได้กุ้งนี่นะคะ นะคะ พอตำพอแหลกแหน่จักนิดนึงค่ะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะ เย้าก็สิตำไปอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ ให้มันคือป่นนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ หอมหวนๆ กินกับข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆ อุจุ นี่ค่ะ ตำไปเรื่อยๆ นะคะ ความเปรี้ยวนะคะพี่น้อง เย้าก็จะเอาบักกอกใส่แทนนะคะ จะบ่ใส่บักนาวนะคะ ตำอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่บักกอกลงไปนะคะ ผู้ใดบ่มีก็ใส่เป็นบักนาวก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านัว ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจักนิดนึง ให้มันนัวแหน่นิดนึงค่ะ ตามด้วยชูรสนะคะ เดี๋ยวเอาช้อนก่อน นะคะ ใส่หน่อยมันก็บ่นัวนะคะ เพื่อนๆ เขาจะชอบชูรสค่ะ เติมน้ำต้มสุกลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ คนนะคะ หอมหวนๆ ค่ะ เติมน้ำอีกค่ะ เพราะว่ามันแข็งเกินไปก็บ่แซ่บนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกุ้งเนื้อ กุ้งใหญ่นะคะ มันก็สิแข็ง เนื้อก็สิแข็ง บ่แซ่บนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าชิมรสก่อนค่ะ หอมแซ่บนะคะ ความเค็ม ความนัวมีครบเบิดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าความเปรี้ยว ผู้ใดมักเปรี้ยวก็บีบบักนาวลงได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเยาโอเคแล้วค่ะ นะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมกับหอมแดงลงไปค่ะ นะคะ เอาละค่ะ แซ่บพี่น้องนะคะ เฮ็ดหน่อยๆ เอาเจาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ลาบกุ้งนะคะ ลาบกุ้งใหญ่ใส่บักกอกนะคะ แต่ว่าเยาใส่แบบตำเอาค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเยาไปจัดพาข้าวสู่กินจ้า เอาละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ลาบกุ้งนะคะพี่น้อง ใส่บักกอกหอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ เยาสิมักใส่บักกอกแบบนี้นะคะ เป็นกุ้งตัวใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เอามาตำให้ละเอียดแหน่นิดนึงค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ตามด้วยชูรส น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าถ้ามีนะคะ ถ้ามักก็ใส่ลงไปได้ค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บค่ะนะคะ แล้วก็ผู้ใดมักเปรี้ยวกว่านี้ก็บีบบักนาวอีกนะคะพี่น้อง กินกับผักนะคะ ก็จะมีผักชีลาวค่ะ ถั่วพู ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือค่ะพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บ รสจัดจ้านนะคะ เป็นครั้งแรกที่เยาเฮ็ดนะคะพี่น้อง แต่ว่าในใจจริงๆ นี่อยากกินป่นกุ้งนะคะ กุ้งฝอยบ่มีค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้ พอแก้ขัด พอได้กินได้อยู่นะคะพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ กับผักนะคะ เป็นแบบว่าผู้ใดมักก็เฮ็ดตามได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบยำอีกแบบหนึ่งก็ได้ เป็นโตๆ ก็ได้นะคะพี่น้องนะคะ มาค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่มาค่ะพี่น้อง มากินลาบกุ้งนะคะพี่น้อง หอมๆ ยั่วๆ นำกันจ้า